สวัสดีครับ โอ้โห ใกล้เช้าแล้วจะไปซื้อเหลง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะฮะ ถ้ำแควขุนนะครับ ผมมาทำอะไรนะฮะ ในคลิปนี้ ตอนนี้ผมอยู่หน้าห้องหัวหน้า หัวหน้าแห่งนี้ก็คือ แปดนั่นเองฮะ อีแพท อีแพทนะฮะ อีแพทก็คือคนที่มี quest ยาวนานไปจนถึง เอ่อ อะไรนะ ถ้ำภูผาเพลิงนะฮะ เป็นคนที่ น่าจะหลงรักธานิมั้งฮะ แต่ธานิก็มีผัวเรียบร้อยแล้ว แปดก็เลยช้ำใจ ฮะ ผมจะมาฆ่าแปดนะฮะ เพื่อเอากระดิ่งนะฮะ ไปให้กับยายแก่แฝดนะครับ แล้วก็ ซื้อเครื่องรางพันธนาการนะฮะ มากิจมอกอดอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ ยังไม่ได้ไปนี่เลย <laughs> อันนี้ใครนะฮะ มากิจมอกอดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนาะ เออ ผมก็จะลองดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหมนะฮะ ผมก็เลยรอบนี้ผมจะฆ่าแป๊ดนะครับ แป๊ดมึงตาย แป๊ดอยู่ไหน แป๊ด แป๊ดหรือปอบ ขโมยมั่งเลยนี่ มา โอ้โอมาอีแป๊ด มาอีแป๊ด แป๊ดอยู่ไหน แป๊ดอยู่ไหนจ๊ะ แป๊ดอยู่ไหน อ๋อ แป๊ดถือโล่เหรอ อ๋อ แป๊ด นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห แป๊ดพ่นเสื่อมสลาย โหดไปไหมแป๊ด ผมเล่นสายเวทนะครับ มันสนุกดีฮะ แป๊ด หัวนายเหม่ง นายไม่อาจจะทานทนกับเวทข้าได้หรอก ไม่สนเว้ย จะตี ตี ตีไม่ให้ตาย แป๊ด โอ้ย นาย โอ้ย กินเลือดด้วยนะแป๊ด <laughs> เขาจะฆ่ามันเลยนะครับ ฆ่ามัน เราไม่สนใจอะไร เราฆ่าทุกคนนะ แป๊ด นายไม่มี ยาคูกินแล้วแป๊ด โอ้โห ผมเล่นสายเวทนะครับ เอ้ย นายต้องไปซื้อเซเว่นแล้ว โอ้ย ลมปากนายคงจะแบบว่า ธานิมันถึงไม่ชอบนายนี่เอง นายเล่นพ่นเสื่อมสลาย ธานิมันเลยแบบ ไม่ไหวนะแป๊ด ถ้าอยู่ด้วยกันเราคงจะแบบเสื่อมสลายไปทั้งคู่ โอ้โห แป๊ดนายตายแล้ว เออ ตายจริงๆนะครับ <laughs> แล้วเราก็ได้กระดิ่งของเขามานะครับ แล้วก็ได้หอกด้วยนะฮะ หอกบวกเจ็ดแน่ เสื้อเกราะหนังนะครับ ถุงมือหนัง รองเท้าบูทหนังนะครับ แล้วก็ต่างเบอร์หนึ่งทุเรศ <laughs> จนมาก เราจะมาใส่ชุดแป๊ดนะฮะ ชุดคลุมหนังใช่ไหมนี่ ไม่มีหัวนะครับแป๊ดหัวโลนนะครับ บูทหนังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเอานี้ออกนะแล้วก็เอาหอกมาถือดูนะครับ นี่หอกของแป๊ดนะฮะ นี่เป็นไง นี่ก่อน นี่ดิ นี่ ชุดของแป๊ดโอ้ดูเท่เนาะ โอ้โห ฮีโร่ตัวนี้แบบว่าขาไม่มีแรงนะ <laughs> ไม่มีกล้ามเลย เออ สวยดีนะครับนี่ ฆ่าแป๊ด แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะวาร์ปกลับไปนะครับ ไปที่พรนะมีเครื่องรางจริงๆด้วยฮะโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะพันธนาการมากิจ อดีตนักโทษไว้กับพื้นชั่วขณะนะครับ พลังเวทสีทองฮะถูกสาปที่เรียกว่าเด็กต้องสาปมีเพียงผู้เดียวที่พันธนาการอย่างแน่นหนาเป็นพิเศษนะฮะ พลังเวทมนต์จากพันธนาการยังคงตกค้างแม้จะเพียงเล็กน้อยนะมันยังคงเคยพันธนาการมากิจอดีตนักโทษไว้กับพื้นนะฮะชั่วขณะนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาตังค์ซื้อแล้วเราก็ไปเจอกับมากิจแล้วกันนะครับ เอาละครับ แล้วในที่สุด ในที่สุดเราก็มาถึงที่นี่จนได้นะครับ ขออนุญาตเต็มตัวนะฮะ ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง <laughs> เครื่องพันธนาการมากิจ จุงบุ้งนี่แน่ จุงบุ้ง มากิจและมอกอดจะต้องเป็นของเรานี่เห็นไหมจุงบุ้ง จุงบุ้ง <laughs> เอาละ ไม่มีอะไรแล้วเราก็มีแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปพันธนาการมาดูนะว่าทำได้หรือเปล่า <laughs> แล้ว นี่ หาเพื่อนก่อนนะครับ แล้วก็เอาแมงกะพรุนไปด้วยดีกว่า เราจะโกงมันทุกอย่างนะฮะ <laughs> อุปกรณ์ เอาไปเอาไปเอาไปเอาให้หมดนะฮะ <laughs> ชีวิตเรามีแค่นี้ เร็วเราสูงนะผมบอกเลย ไปกันเถอะ ลุงเจีย ลุงเจีย เดี๋ยวดูหน้าลุงเจียชัดๆนะฮะเขาไม่หนีไปไหนเลยครับลุงเจีย ลุงเจีย โหลุงเจีย ดูอิ่มเอิบนะยังไม่เน่าเลยอ่ะ ลุงเจียถือสีเหมือนผมเลยนะเนี่ยโอ้มีดาบลุงเจียด้วยฮะชุดลุงเจีย ชุดไปตัดที่ไหนมาครับเนี่ย <laughs> เอาละเราไปเจอเขาเลยดีกว่า จอมเวทลุงเจีย นี่ชุดแป๊ดนะครับเทเปล่าห่วยสุดๆนะฮะชุดหนังมัน เอาไว้นั่งขี้ <laughs> โอ้เจ้าทวินหาเลยจ้า ใช่ ตึง มามะ อย่านะลุงเจียอยู่ไหนลุงเจีย ลุงเจีย ลุงเจียไปลุย ดีมากลุงเจีย มากิดนี่ไงเป็นไงมากิดนายโดนแล้วมากิดนายก็ต้องมากิด มากิด <laughs> นายจะต้องถูกลุงเจียฆ่า <laughs> ลุงเจียอย่าเพิ่งตายนะ ชั่วคราวเหรอ แล้วทำไมมันไม่ได้ทีหมดแล้วเหรอ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โอ้ย ลุงเจียอย่าเพิ่งตายนะลุงเจียอ้าวหมดแล้วเหรอ ใช้ได้แค่นั้นเหรอ ใช้ได้แค่นั้นเองครับ อ๋อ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  อ๋อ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  อ๋ออย่านะอย่าทำลุงเจีย โอ้ยลุงเจียจะตายแล้วมาหงิด มาหงิดมาหงิด โอ้ โอ้ย อย่านะมากิดอย่าทำน้องข้า โอ้ยโอ้ย โอ้ย อย่านะมากิดโอ้โหมันทนเวทมากเลยอะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย <laughs> ง้างอีง้าง โอ้โหโอ้โห อือหืออือหือ โอ้ย ดาบสองนี่โดนประจำ เติมเลือดหน่อยฮะ ไปเก็บมาเยอะ โอ้ยอย่าตีค่อยโอ้ยยาวนะ โอ้โหโดนดาบนี่ประจำ โอ้โหโอ้โหอ้าว ปี๊ด <laughs> แมงมีหอกตกมาด้วยใครก็ไม่รู้ เอาใหม่นะครับ พอพันธนาการปุ๊บนะแล้วแบบ ลุงเจียมันไปตีอ่ะ มันมันก็ฟื้นนะครับ เอาใหม่ฮะ อัญเชิญลุงเจียมาแล้ว โอเคไปเลยลุงเจีย ชึง ชึงเป็นไงเล่า เรามีเวลา พันธนาการลุงเจียได้กี่ทีเนี่ยเอ้ยไม่ใช่พันธนาการมากิจ อือหืออือหื เดินอย่างเพลิดเพลินนะฮะ สายเวทนี่เป็นอะไรที่ โอ้มันเก่งเนาะการเวทดีมากเลยอะ แต่กับดาบนี่แบบว่า โอ้โห อย่านะ ลุงเจียมันตีจนฟื้นแหละ โอ้โห เต็มๆนะฮะ เราจะพันธนาการมาอีกรอบนึง เอาไม่ได้เหรอ มันอยู่หน้าประตูไม่ได้เหรอครับ หรือว่าใกล้กว่านี้ นี่ไง ตาย ลุงเจีย โอ้ย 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 กิ้งตก กิ้งตกเสียตังบาทหนึ่ง โอ้ย อืม โอ้โห โอ้โห กระโดดไกล อย่าตีน้องนะ นี่แน่ โอ้โห อ้าว ตายซะแล้ว พันธนาการได้ทีเดียวเองนะครับ หรือว่าในตำแหน่งตรงกลางก็ไม่รู้นะครับ ตรงหน้าประตูรู้สึกว่า มันจะ ไม่ได้นะครับ แสดงว่าเราต้องล่อมาบริเวณนี้นะฮะ ใช่ไหม <laughs> มืออสุมือแห่งอุสุราต้องสาปไม่ปล่อยเจ้าแน่ นะครับ ก็ในคลิปนี้ฮะก็จะมาเทสให้นะครับว่าในระยะแรกนั้น เราสามารถพันธนาการมันได้ไหมนะครับ ผมคิดว่า บริเวณหน้าประตูอ่ะ มันไม่ได้นะครับ แต่ตอนที่มันอยู่บริเวณตรงนี้มันพันธนาการได้นะ เกมน่าจะบั๊กสักอย่างนะครับ ตรงนี้พันธนาการได้สองที เมื่อกี้พอไปอยู่ ในเฟสแรกนะฮะ ตรงนี้พันธนาการได้ สองสาม ที แต่พอมันไปอยู่หน้าประตูปุ๊บกดแล้วมันไม่ลงเลยนะครับ เพราะเฟสที่สองนะฮะ พอกดพันธนาการได้หนึ่งทีนะฮะ พอไปอยู่หน้าประตูปุ๊บมันพันธนาการไม่ได้เลยฮะ ผมคิดว่ามันน่าจะบั๊กนะฮะ แล้วเราก็ต้องรอมาพันธนาการบริเวณตรงกลางนี้เท่านั้นนะครับ น่าจะ ใช้ได้นะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับ ว่ามันสนุกไหมสำหรับการพันธนาการ ระยะแรก แต่ผมบอกแล้วตั้ง ห้าพัน แพงแพงนะฮะ ไออันเนี้ยครับ เนี่ย อันนี้ครับ แพงแพง นี่ครับ เครื่องพัฒนาการมากิจนะครับ ก็ของต้องสาปที่อาบด้วยพลังเวทสีทองนะ ผู้ที่ถูกสาปจะเรียกว่าเด็กต้องสาป มีเพียงผู้เดียวที่ถูกพันธนาการอย่างหนาแน่นเป็นพิเศษ <laughs> โอเคนะฮะ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ สวัสดีครับ